ปิดแมสนะ
ไอ้อย่าง
ปิดแมสเนี่ยแน่เบี้ยว
เพิ่นก็หันแล้วมัน
มันปิดแมส
เล่าก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ข่าวของเขาเนาะคนติดตามของร้านคน
ที่ขอน้องขอร้องว่าเปิ้นเอารูปอีน้องแบบมางามมางามออกไปก่อนแล้ว
เอาภาษาเหนือเขาเนี่ยเนาะ
เอาคนเมืองเขาเนี่ยเนาะมันจะเปลี่ยน
จ้ะ
ครับครับ
ไอ้
กิดใกล้เลยมัน ไม่ได้เสียงมันดูดเสียงไม่มันหน่อย
โอเค
โอเค
อยากจะให้คุณแม่เล่ากันครับวินาทีที่คุณแม่ได้เห็นหน้าน้องครั้งแรกเลย
เสียใจมากแต่บ่คิดว่าจะเจอศพลูกแบบนี้ ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้สภาพแบบนี้ด้วยไม่คิดว่าคนจะทำได้แบบนี้ เสียใจมากเพราะว่าไม่ได้เจอลูกนานแล้วไม่คิดว่าจะมาเจอสภาพศพลูกเป็นแบบนี้ ไม่คิดว่าจะมาเจอเป็นศพ ตอนที่มีความหวังก็ยัง มีความหวังได้อยู่ตอนนี้คือมันหมดแล้ว
คุณแม่อยากจะบอกอะไรครับ ผู้ต้องหาบ้างครับ ที่เขาทำลูกเราเนี่ย
จิตใจทำด้วยอะไร ทำไมถึงทำเด็กอายุเท่านี้ได้ ทำไมไม่คิดว่าตัวเองจะมีลูกไหมหรือว่าไม่มี คิดว่าคนอื่นเขาไม่รักลูกหรอคนอื่นเขาก็รักลูกตัวเอง ทำลูกเขาแบบนี้คิดถึงเวลาสมมติว่าลูกตัวเองโดนทำจะเป็นยังไง
ข่าวมัน5-6 วันที่ผ่านมาเนาะอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ มีคนติดตามเราเยอะให้กำลังใจเราเยอะเลยนะครับทั้งพี่น้องประชาชนทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ที่ออกติดตามตามหาลูกเราหลายต่อหลายวันมาแล้ว จนมาเจอน้องเมื่อเช้า นะครับถึงแม้ว่าน้องจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย คุณพ่ออยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนบอกกับชาวบ้านบอกกับเจ้าที่ตำรวจบ้าง
ผมก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งพี่น้องประชาชนทั้งหมู่บ้านของเรา และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน รวมถึงนักข่าวและคนที่ให้กำลังใจทุกคน เพราะว่า เหตุการณ์นี้ก็ไม่อยากให้เกิดเนาะ แต่ว่าผมต้องขอบคุณจริงๆที่ เอากำลังใจและกำลังมาช่วยผม
ครับ
ทั้งที่ ปิงปองลูกสาวของผม บางคนแทบจะไม่ใช่เป็นลูกเป็นหลานของเขา เขาก็ยังปลีกเวลา มาช่วยผม ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้
นักข่าวชาวบ้าน
งนักข่าวทั้งชาวบ้าน ครับผมขอ ฝากขอบคุณชาวบ้านทุกคนครับ
ขอบคุณ ทุกคนนะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยงานทุก ที่ว่าเข้ามาช่วยผม ช่วยครอบครัวของผม เพราะว่า จะให้ผมไปขอบคุณทุกท่านมันคงไม่ทั่วถึงผมขอผ่านตรงนี้แล้วกัน ครับผมขอบคุณทุกคนครับที่ส่งกำลังใจมาให้และเอากำลังกายกำลังใจ ที่มาช่วยผมทุกวันนี้ผมขอบคุณมากครับ
อีกนิดนึงนะคุณพ่อในส่วนของผู้ต้องหาคุณพ่ออยากให้เจ้าที่เขาดำเนินการยังไง
ครับ อันนี้ผมแนะนำเจ้าหน้าที่ไม่ได้หรอกครับ ก็อยู่ที่กระบวนการของเจ้าหน้าที่ครับ แต่ฝากถึงให้ผู้ต้องหาแล้วกัน สักวันหนึ่งแล้วพ่อแม่มึงหรือว่าครอบครัวมึงเป็นยังไง มึงอย่าคิดอย่างกูไหม ผมขอโทษนะที่พูดหยาบ ผมพูดตรงอ่ะ มึงไม่ใช่ครอบครัวของมันใช่ไหม ที่มึงไม่แยแสจิตใจของคนที่อยู่บ้าน คนที่ลูกทั้งคนอ่ะเขาทนุถนอมรักมาขนาดไหน แล้วมึงมาทำ ลูกของผมเนี่ย มึงฟังไว้เลยกัน
ผมไม่ยอมให้อภัยแล้วคุณพ่อหรอก
ผมไม่ยอมให้อภัยแน่นอนครับ
ไม่ให้อภัย ครอบครัวไม่ให้อภัยขอให้เอาสิ่งที่ถึงที่สุดค่ะคดีนี้ขอให้ถึงที่สุด
สู้ๆนะคุณพ่อคุณแม่นะ
ครับผม
สู้ๆนะครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วคุณแม่พยายามทำใจให้ได้นะครับ
ช่องแปดเรา
ครับ
พยายามทำใจ
ครอบครัวเรามีพ่อมีแม่มีหลายคน สู้สู้ครับ
ลูกก็มีคนเดียวเนาะ
ให้เข้าใจกันคนในครอบครัว
ผมคิดว่ากูวันนี้มัน ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนักเลย มันบ่แม่นยุควังประจันถ้าเป็นยุคแตะกอนนี่คือว่า
เกินไปแล้วล่ะ
ชีวิตแรกโดยชีวิตอะ
คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองเห็นแต่ข่าว
แต่ผมทำมาได้หรอกเพราะว่าผมมีภาระต้องดูแล จากไม่ได้ดูแลลูกผมก็ต้องดูแลครอบครัว ดูแลแม่ ดูแลพ่อ ดูแลพ่อของผม ทั้งยายครอบครัวผม
คือตอนนี้เราคือเป็นหลักเนาะ
ครับ
เป็นหลักของครอบครัวใหญ่เลยนะ
ขอบคุณพวกพี่แหละที่ช่วยขอบคุณมาก
ครับขอบคุณนักข่าวทุกคนด้วยครับขอบคุณ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
สู้ๆนะน้องนะ
คนทุกคนครับ
ใช่อะไรที่หนูพูดไม่ค่อยดีคือหนูไม่ไหวจริงๆ
สู้ๆ
ครับเข้าใจกัน
ขอโทษขอโทษนะคะ
ครับ
เข้าใจทุกอย่าง
ผมยอมแข็งทุกวันนี้คือผมคิดตอนนี้ผมเป็นหลัก ถ้าผมล้มไปคนหนึ่งแล้วใครจะมาทำแทนผมได้
เข้มแข็งมากนะ อดทน
ถือว่าลูกผม มันมีบุญวาสนาที่จะเป็นลูกผมแค่นี้แล้วกัน
มีคนแค่นี้นะพี่
ดีกว่าที่ว่า
ดีกว่าตามไม่เจอ
ลูกสาวผมไม่เป็นอะไรแล้วมัน
ถ้าตามไม่เจอจะหนักกว่านี้
ไปโดนเขาทำอะไรหนักกว่านี้ผมก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ผม ก็ทำใจได้ระดับหนึ่ง ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ผ่าน
ขอบคุณที่ไปด้วยกันทุกที่
นะครับ ครับผมก็
ตามไป
<laughs>
ขอบคุณพี่สาวผมด้วยที่
เป็น
ขอบคุณค่ะไป
ใจนี่เลย
ครับน้องครับน้องสาว
ตามทุกที่เลย
<laughs> น้องสาว
ขึ้นเขาลงห้วยด้วยกันไม่เคยละทาง
เจอน้องแล้วครับน้องเขาสบายแล้ว
ครับ
ไม่ต้องได้มาทรมานอะไร ถ้าเกิดมาเจอน้องในสภาพนี้แล้วมันเอาไปอีกไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน
ครับผมสู้ๆครับคุณพ่อ
แต่ ก็ดีที่ได้เจอนะฮะแต่ว่าเราก็เสียใจ
ดีที่
ครับต่อจากนี้ไปขอให้ถ้ามีลูกก็ขอให้กิเลสสักหน่อยครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางคุณแม่กับคุณพ่อเนาะของน้องปิงปองอยากจะฝากนะ คนที่เอารูปของน้องเนาะตอนที่เจอน้องนะครับ ไปเผยแพร่ใน สื่อนะครับต่างๆเนาะ ทางคุณพ่อกับคุณแม่ก็อยากให้ช่วยเอาลบออกเนาะรูปนั้นเพราะว่ามันไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมแน่นอนไม่เหมาะ
นะครับ ใช่ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
คือบางทีอาจจะเป็นหน่วยกู้ภัยเขาถ่ายลงประมาณว่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนเข้าไปถ่ายเยอะแต่เหมือนของพวกเราเนี่ยคือเราถ่ายอยู่ด้านนอกไง
ถ่ายเยอะมาก ถ่ายนอกไม่เห็นแน่นอน
ด้านนอกแล้วเราก็เบลอตรงจุดที่สำคัญ
ขอที่ลูกด้วยนะคะขอช่วยที่อันนี้ให้หน่อย
ครับ เพราะว่ารูป
ช่วย
ไอ้มันมีแน่นอนแต่เดี๋ยวไอ้จะดูคนอื่นเฉยๆเนาะ
ลงได้ครับ
ช่วยด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ลงได้แต่ขออันนี้สักหน่อย
บอรูปน้องหน่อยไม่ให้ขึ้นมาเต็มอืดอะไรขนาดนั้นสงสารน้อง
เพราะว่า น้องมัน
รักสวยรักงามอยู่แล้ว
ฮักสวยฮักงาม ถ้าเกิด
แต่ดิจิตอลทีวีช่อง8ช่องอย่างนี้หมอมีแน่นอนเนาะ
ครับ
ช่วยน้องนะจ๊ะ
เดี๋ยวไอ้ดูให้เดี๋ยวไอ้ดู
ถ้าเกิดว่าน้องมันยังติดตามข่าวอยู่มันไปหันสภาพมันอย่างนั้น
ดู ขอให้พี่
มันจะเสียใจ
ดูช่อง
ครับผม
อื่นด้วยให้
อาจจะช่วยเนาะอาจจะช่วยเท่าที่สุดความสามารถเนาะครับ
ลงข่าวให้หน่อยจะ ช่วยน้อง ขอบคุณจ้ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าน้องมัน
ขอบคุณจ้ะ
ร่างกายมันไปแล้วแต่ว่าผมคิดว่า
มาอีกไหมไม่มาแล้ว
จิตวิญญาณของน้องยังมีอยู่
จบแล้ว
ครับผม
หลังเลือกตั้งอาจจะได้มา
ขอ
ครับผมครับผม
เอาเรื่องคดีให้ด้วย
ครับ
นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนทางเรื่องคดีนะครับทางพ่อกับแม่ บอกว่าต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับยังไงก็ไม่ให้อภัยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทาง พ่อกับแม่น้องปิงปองด้วยนะฮะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ10กว่าปีนะฮะ กลับมาก็ ต้องเจอกับสภาพแบบนี้เนาะ นั่นก็คือการต้องสูญเสียลูกสาวคนเดียวนะครับอันเป็นที่รัก ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับแชร์ออกไป ยัง เขาเรียกอะไรอะ จุดต่างๆเนาะที่มีภาพนะครับตอนที่เจอน้องแบบเต็มตัวนะฮะ ซึ่งมันไม่ควรเอาออกไปเนาะ พ่อกับแม่เขาก็ขอครับผมยังไม่กลับครับยังไม่กลับ <laughs> ครับ ซึ่งก็พ่อกับแม่เขาขอเนาะนะครับถ่ายอะไรต่างๆนี่คือสามารถถ่ายได้แต่ว่าภาพไหนที่ไม่เหมาะสมก็อยากให้ save นะครับ save ให้นิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ